สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้นะครับ ผมพายุเขยภูไทเขาวงนะครับ พาพี่พาน้องมา มื้อนี้มาสูบน้ำครับพี่น้อง สูบน้ำใส่เดิ่นหญ้านะครับ หญ้านี่เป็นหญ้าธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหญ้าธรรมชาติ เป็นพวกหญ้าหวายนะครับ หญ้าหวาย หญ้าอ้อยหนู หลายคนเอิ้นนะครับ เอิ้นบ่คือกันนะครับ แต่ว่าผมเอิ้นหญ้าหวาย นี่ครับพี่น้อง หญ้าพวกนี้นะครับ ก็บ่แพ้หญ้าสายพันธุ์อื่นคือกันนะครับ หญ้าธรรมชาติ ถ้ามีน้ำอยู่ตลอด ก็สิแตก ก็สิงาม แตกกองาม ให้ควายได้เล็มได้คือกันนะครับพี่น้อง นี่เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ที่เกิดตามธรรมชาติ พี่น้อง คันถืกน้ำก็งามคือกัน เพราะว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเฮาดูแลใส่น้ำ ก็สิให้ควายกินได้คือกันนะครับ เพราะว่าพืชทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ต้องการน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสูบน้ำใส่นะครับ เพราะว่าน้ำเฮาหลาย น้ำเฮาหลาย อยู่นี่ก็มีสองหนองสระ สองสระครับ ติดกันนะครับ นี่เป็นเดิ่น ผมสิใส่เป็นท่อสูบน้ำนี่ครับ ท่อใส่รถไถนา มันสิประหยัดนะครับ เป็นปั๊มน้ำ 3 นิ้วนะครับ มันสิประหยัดน้ำมันกว่าใส่เบนซินพี่น้อง สูบได้เบิดมื้อ 100 หนึ่งนะครับ นี่เป็นเดิ่น นี่เดิ่นกว้างนะครับ เดิ่นกว้าง เดี๋ยวสูบน้ำใส่ให้หญ้าขึ้น แล้วก็เอาควายมาล่ามเนาะพี่น้องเนาะ สำคัญเฮาก็ต้องมีเดิ่นหญ้าให้ควายเล็ม ยามมื้อแลงก็เข้ากินเฟืองในคอกนี่ล่ะพี่น้อง สิ่งใดที่เป็นธรรมชาติมันงามอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าให้มีน้ำเด้อพี่น้อง กำลังสูบใส่ครับ แต่ส่ำนี่ก็ยังควายเล็มกัน <laughs> พี่น้องเนาะ เอา วิถีควายของคนเลี้ยงควายนะพี่น้อง น้ำกำลังไหลอาบไหลนี่ไปพี่น้อง พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสูบน้ำใส่หญ้าธรรมชาตินะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาอัปเดตว่าสูบน้ำใส่จักมื้อมันสิเขียวขึ้นงามนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 5 ครับ วันที่ 5 มกราคม 2567 นะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่าหญ้าสิงาม อาทิตย์หนึ่งสิงามบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ผมพายุเขยภูไทก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ